สวัสดีครับวันนี้ก็มาทักทายกันอีกแล้วนะครับผมม๊อพมหัศจรรย์นะครับ วันนี้ก็มีรีวิวมาให้ชมกันนะครับผมวันนี้ว่ามาดูว่าเราจะส่งไปที่ไหนนะครับอันนี้เป็นกล่องนะครับกล่องหมายเลข1ของไปรษณีย์นะครับ แล้วเราก็เอามาแพ็คเป็นสินค้าให้กับลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งม๊อพนะครับไม่ว่าจะเป็น16นิ้ว24นิ้วแล้วก็39นิ้วเนี่ยเราก็จะแพ็คใส่กล่องลักษณะแบบนี้นะครับจะส่งให้กับลูกค้านะครับผ่านไปรษณีย์ไทยนะครับ ส่วนลูกค้าที่เป็นลูกค้าแล้วนะครับแล้วก็มาใช้บริการกันต่อเนื่องเราก็จะจัดส่งผ่าน J&T ให้นะครับผมเป็นกล่องเล็กๆนะครับสำหรับไว้บริการลูกค้าอย่างต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าจะส่งไปที่ไหนกันนะครับวันนี้ อันนี้จะส่งผ่าน J&T นะครับเป็นงาน service บริการลูกค้านะครับอันนี้จะส่งไปที่ อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับลูกค้าประจำนะครับ ก็ม๊อพมหัศจรรย์เป็นม๊อพแบบถูแห้งนะครับสำหรับแก้ปัญหาเรื่องพื้นที่มากฝุ่นเยอะนะครับถูน้ำแล้วพื้นเป็นคราบสีขาวๆพื้นไม่สะอาดเงางามก็ ทักมาสอบถามกันได้นะครับเราก็จะมี YouTube ให้ดูกันอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็จะมี ลิงก์เพจอยู่ด้านล่าง YouTube นะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับอยากให้บ้านสะอาดนะครับผมก็ทักมาสอบถามกันได้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับม๊อพมหัศจรรย์ครับจะส่งอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีผ่าน J&T นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ